เจ เอส พี เค เค ไม่ใช่ลูกเศรษฐีชีวิตฉันต้องดิ้นรน เดินบนถนนอิจฉาคนร่ำรวย
สวัสดีครับ กับผมนายประกอบยอดยา นายอำเภอแม่ทา ในฐานะข้าราชการกรมการปกครอง การปฏิบัติหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นภารกิจในด้านใดก็ตาม ได้ยึดหลักเอาผลประโยชน์ของประชาชนมาเป็นเป้าหมายหลัก ไม่นำปัญหาและอุปสรรคต่างๆมาเป็นเป้าหมาย ให้มองเป็นความท้าทายแทน เมื่อเราสามารถแก้ปัญหาได้ก็จะทำให้ประชาชนได้รับผลประโยชน์บรรลุตามเป้าหมายที่กำหนดไว้
อำเภอแม่ทาได้นำเสนอโปรเจกต์บีฟตามโครงการอำเภอบำบัดทุกข์ บำรุงสุข แบบบูรณาการอย่างยั่งยืน ได้แก่การจัดทำฝายชะลอน้ำตามแนวพระราชดำริจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ฝาย ภายในระยะเวลา สี่ ปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขับเคลื่อนกลไกการทำงาน ร่วมกันกับภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ โดยขณะนี้ได้จัดทำไปแล้วจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ฝาย ผลการดำเนินงานพบว่ามีความสำเร็จตรงตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ คือจำนวนฝายที่สร้างในพื้นที่หมู่บ้านเป้าหมาย มีมากเพียงพอที่จะชะลอน้ำและเก็บกักน้ำ ทำให้ประชาชนในหมู่บ้านมีน้ำใช้ มีความชุ่มชื้นเกิดขึ้น ป่าต้นน้ำลำธารได้รับการฟื้นฟูสภาพ บางพื้นที่มีความก้าวหน้า โดยประชาชนเห็นประโยชน์ที่ได้รับ เกิดความตื่นตัว มีความต้องการที่จะขยายผลการสร้างฝายโดยชุมชนเอง ในส่วนของการขับเคลื่อนโครงการ หนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา อำเภอแม่ทา มีหมู่บ้านเป้าหมาย จำนวน หก หมู่บ้าน โดยดำเนินการแก้ไขปัญหาของประชาชนตามบริบทของพื้นที่ ความคืบหน้าในภาพรวมของการขับเคลื่อนโครงการ ในพื้นที่หมู่บ้านเป้าหมาย ครอบคลุมในมิติต่างๆ ดังนี้ บ้านดอยแก้ว ตำบลทาสบเส้า ดำเนินกิจกรรม สร้างศูนย์การเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บริเวณวัดป่าวิสุทธิญาณมงคล เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ปลูกผักสวนครัวไว้บริโภคในครัวเรือน เป็นการลดรายจ่าย และสร้างแหล่งเรียนรู้ไว้ให้คนในชุมชนได้ศึกษา และนำแนวทางไปปฏิบัติ ด้วยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำรงชีวิตทุกครัวเรือน บ้านแม่ป่าข่า ตำบลทาปาดุก และบ้านปง ตำบลทาขุมเงิน ดำเนินกิจกรรม การสร้างฝายชะลอน้ำ ตามแนวพระราชดำริ เป็นการเพิ่มปริมาณน้ำให้เพียงพอ เพื่อการอุปโภคบริโภค และทำการเกษตร บ้านหนองยางฟ้า ตำบลทาทุ่งหลวง ดำเนินโครงการ พัฒนาเส้นทางชุมชนท่องเที่ยว โอท็อปนวัตวิถี เพื่อสร้างรายได้ให้แก่ชุมชน รายได้จะกระจายอยู่กับคนในชุมชน เป็นการสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน และพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากอย่างแท้จริง บ้านดอยยาว ตำบลทากาศ และบ้านห้วยห้อมนอก ตำบลถาแม่ลอบ ดำเนินโครงการ ฝึกอบรมอาชีพ การทอผ้ากะเหรี่ยง และย้อมสีธรรมชาติ เพื่อสนับสนุนการรวมกลุ่มอาชีพ สร้างรายได้ให้กับกลุ่มสตรี อันเป็นการแก้ไขปัญหาความยากจนอย่างยั่งยืน ผลการดำเนินงาน การกระจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยระบบไทย คิว เอ็ม ส่วนหนึ่งของความสำเร็จในภารกิจบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประชาชน เกิดจากการนำระบบของการสำรวจข้อมูลครัวเรือน ขจัดความยากจน ผ่านระบบไทย คิว เอ็ม และระบบการบริหารจัดการคนแบบชี้เป้า ที พี แมป โดยนำข้อมูลจากครัวเรือนที่มีปัญหา อำเภอแม่ทาแก้ไขปัญหาแล้ว เก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ปัญหา คิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะด้านที่อยู่อาศัย ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก สามารถซ่อมแซมบ้านผู้ยากไร้ ให้แก่ครัวเรือนตกเกณฑ์ จำนวน ห้าสิบห้า หลัง ส่งเสริมอาชีพเลี้ยงไก่ ส่งเสริมการปลูกผักสวนครัว สร้างความมั่นคงทางอาหาร สนับสนุนครัวเรือนเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ รวมทั้งส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน และต่อยอดผลิตภัณฑ์โอท็อป จากศักยภาพของพื้นที่อำเภอแม่ทา ทุกภาคส่วนพร้อมพัฒนาและขับเคลื่อนงานให้บรรลุเป้าหมาย ยกผลลัพธ์ให้เป็นรูปธรรมทุกมิติ โดยเน้นการสร้างภาคีเครือข่าย ทำให้ประชาชนในพื้นที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนสืบไป
หัวใจนั่นไงยังไม่หยุดเต้น มันยังเต้นตุบตับ นี่แหละความหวัง